เพื่อนครับผมรับงานนะครับรับงานส่องนะครับนะ ส่องดูว่าจุดไหนมันแตกมันร่อนนะครับ ผมนี่ครับ มีผู้มาใช้บริการด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ทำงานสายช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็อย่าลืมนะครับเนี่ย แว่นขยายแว่นตาวิเศษนะครับนะ เนี่ยรับงานส่องได้เนี่ยเห็นนะมันจะทำให้เห็นชัดขึ้นนะครับนะ แต่ว่าตัวนี้มันเก่ามากแล้ว ส่องได้ดีมากเลยนะครับนะแนะนำเลยนะครับนะนี่นะ จุดแตกจุดร่อนนะครับของตะกั่วนะครับมองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็น ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับตาไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยครับใช้นี่เลย ของดีจึงบอกต่อครับ 20-30 บาทซื้อมาไว้ครับนี่มันดีมากเลยนะครับนี่ผมรับงานส่องนะครับเพื่อที่จะบัดกรีต่อไปก็เห็นแล้วนะครับนะ1 2 3 4นะครับนะ จุดที่ร่อนนะครับนะอาการก็ขี่ไปขี่ไปเครื่องดับนะ โอ้ไฮโวลเทจ ขัดถุงมาเอานะครับเราเพื่อนฟังนะครับนะ รับงานส่องด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้ดีมากๆผมได้ดำเนินการบัดกรี บัดกรีบัดกรีบัดกรีแล้วก็ล้างด้วยทินเนอร์และทีนี้ผมก็เอามาส่องอีกทีหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากที่ผมได้ส่องที่ผมได้ล้างแผ่นวงจรแล้วผมก็ได้ส่องใกล้ๆผมมีความสุขมากจริงๆเลยครับเพื่อน